สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ วันนี้เราจะมาทำผัดมะเขือเทศผัดไข่ค่ะ เป็นการเพิ่มไลโคปีนที่มีอยู่ในมะเขือเทศค่ะนะ วิตามิน เอ สูง ดีมากๆหลายๆอย่างค่ะนะเอ่อมะเขือเทศค่อนข้างจะสุกงอม เราก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ เตรียมเอ่อกระเทียมไทยไว้นะคะ แล้วก็ไข่สามฟอง เดี๋ยวมีซอสฝาเขียว แล้วก็มีพริกไทยป่นนะคะ เราจะเริ่มทำกันเลยค่ะนะ หลังจากที่เราตั้งกระทะร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรีนิดนึง เราก็จะใส่น้ำมันมะพร้าวพร้อมปรุงลงไปไม่ต้องมากค่ะ เล็กน้อย เล็กน้อยพอค่ะ แล้วเราก็จะใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะ ให้หอม เจียวไป ไฟก็ยังไม่ต้องแรงมากนะคะ เจียวไป เจียวไปเสร็จตอนนี้ไข่เรายังไม่ใส่ค่ะ เราใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะนะมะเขือเทศลงไป เพราะว่าเราจะต้องทำให้สุกค่ะ ให้สุก เพื่อที่จะให้สารไลโคปีนมันออกมาค่ะนะทำให้สุก อันนี้เปิดไฟแรงได้แล้วค่ะ เราก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะทำให้สุกเลย เป็นอาหารที่บ้านเราจะผัดบ่อยค่ะ ใส่น้ำมันไม่เยอะ เราจะใส่ดอกเกลือไปนิดหน่อยค่ะ เพิ่มความเค็มด้วยดอกเกลือ เมนูนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ไม่ใส่เพราะความหวานเอ่อออกมาจากมะเขือเทศเรียบร้อยแล้วนะ ความเปรี้ยวก็พอมี คือมะเขือเทศนี้ถ้าเรากินดิบมันก็จะมีประโยชน์อีกแบบหนึ่ง แต่ถ้า ถ้า ถ้าต้องการที่จะเพิ่มสารไลโคปีนเนี่ย เราต้องทำให้สุกค่ะนะ อย่างเช่นพวกที่เขาชอบทำซุปมะเขือเทศเนี่ย อันนั้นน่ะไลโคปีนเต็มๆเลย อันนี้เช่นเดียวกันวันนี้ยายผัดไข่ เอามะเขือเทศทำให้สุกเนี่ย บี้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 คนละแบบกับที่ทำไข่เจียวอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนั้นเราก็อาจจะไปอะไรอะไปหั่นมะเขือเทศแล้วก็ตีกับไข่ มะเขือเทศก็ไม่ต้องเยอะ อันนี้เยอะหน่อย ระหว่างนี้เราก็ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวอีกหน่อยนึง ก็ความเค็มอยู่ที่เกลือแล้วนะคะ อยู่ที่เกลือแล้ว เห็นไหมว่ามะเขือเทศเริ่มที่จะเปื่อยสุกแล้ว ตอนนี้เราก็จะใส่ไข่สามฟองลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลย บีบี้ให้มันแตกเล็กน้อยนะ ไม่ต้องแตกเยอะ เพราะว่าเราจะให้มันมี layer ของสีขาวสีเหลืองของไข่ค่ะ อืม เห็นไหมคะ จะเพิ่มให้สุกเรื่อยๆค่ะ ผัดไปเลย ผัดไปเลยค่ะ เห็นไหม สีสันสวยงามละ ผัดให้สุกอีกนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดจบแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม ตอนนี้เราก็จะใส่พริกไทยลงไป พริกไทยป่นค่ะ ได้ละ อย่าให้แห้งมากนะ แห้งมากมันจะไม่อร่อยค่ะ เราก็จะตักใส่ภาชนะเนี่ยค่ะ กินกับข้าวมื้อเช้า เด็กก็ทานดีนะ เมนูนี้ค่ะ คนแก่ๆหรือคนสูงวัยที่ฟันไม่ดีก็ได้ค่ะ แต่ต้องเป็นคนชอบมะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อร่อยแน่นอน ง่ายๆ เมนูนี้ทำกันค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง เรามาเพิ่มไลโคปีนกัน สวัสดีค่ะ